สวัสดีค่ะครูผึ้ง Mandala Tuning Coach ค่ะวันนี้วันอาทิตย์หกโมงเย็นเรามาพบกันนะคะกับครูผึ้งค่ะ Mandala Tuning Coach วันนี้กับหัวข้อกลับมารับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือการยืนเป็นต้นเหตุนั่นเองหรือการรับผิดชอบในทุกๆการกระทำของเราค่ะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น มันก็คือมาจากเรานี่แหละที่น้อมนำเหนี่ยวนำทำให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมายอมรับตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะกับสิ่งที่เราได้ลงมือทำนะคะสวัสดีค่ะคุณตุ้มมาไวมาก <laughs> พอดีว่าเราเพิ่งเสร็จภารกิจของเราในการที่เพิ่งกลับมาเนอะอืมก็ไปทำบุญหลายที่อยู่ค่ะก็น้อมส่งบุญนะคะให้กับทุกๆท่านด้วยก็ได้ไปทำบุญ อืมถวายดอกบัวที่วัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะแล้วก็ก็ ไปวัดตาล วัดโบสถ์ไม้ตาลเก่าแก่ค่ะเออนี้สวยงามมากจริงๆค่ะก็ ไปทำบุญมานะคะก็ไปไหว้แม่แหละไปทำบุญแม่มาอ่าก็น้อมส่งบุญนะคะสาธุกับทุกๆท่านด้วยก็ได้ลงบุญไปแล้วล่ะ ก็มาแผ่บุญกันไปแล้วก็จริงๆเพิ่งกลับมาถึงแต่ระหว่างทางเราก็ได้เติมพลังงานมา <laughs> ได้เติมพลังงานมาแล้วก็ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของรับผิดชอบ ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละค่ะในทุกๆการกระทำของเราอ่ะมันเหนี่ยวนำทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานั่นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับค่ะว่ามันก็มีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากับครูผึ้งเหมือนกันแล้วเราปัดความรับผิดชอบคือเราไม่ยอมรับ <laughs> ข้างในเราไม่ยอมรับตัวเราก็ไม่ยอมรับแล้วเราก็ปฏิเสธแล้วเรามักจะมีคำคำพูดติดปากเป็นกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่สำหรับครูผึ้งก็เคยเป็นแล้วก็เผอิญว่าเมื่อวันพฤหัสเนอะก็ได้มีการโคชชิ่งส่วนตัวกับ น้องคนหนึ่งไปในเรื่องที่ว่าเขาชอบถามว่าทำไมทำไมอ่า ครูผึ้งก็เลยได้สะท้อนตัวเองออกมาเพราะครูผึ้งเองก็มีบางเรื่องที่ครูผึ้งก้าวไม่ข้ามเหมือนกันก็เลยได้โค้ชน้องตุกคนนี้เหมือนกับกระเทาะตัวเราเองด้วยเช่นกันค่ะกับคำถามว่าแล้วทำไมล่ะทำไมล่ะคือก็เลยได้คุยกันแล้วก็เลยได้หลั่งไหลพรั่งพรูบางสิ่งบางอย่างออกมาก็เลยได้เข้าใจก็เลยได้บอกน้องเขามันก็เกิดจากการเข้าใจตื่นรู้ตระหนักรู้ตื่นรู้นะคะกับคำว่าทำไม ก็เลยได้เป็นหัวข้อไลฟ์ในวันนี้ที่เอามาแบ่งปันค่ะกับการกลับมารับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะแล้วมันมีอะไรกับคำว่าทำไมจะบอกว่าครูเพิ่งเคยโค้ชน้องคนนี้ไปนานมากแล้วประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วว่าเฮ้ยหยุดพูดคำว่าทำไมเถอะแล้ววันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้บอกเหตุผลว่าอะไรมันก็เลยไม่จบ พอมาวันนี้ ได้คุยกันใหม่เมื่อวันที่เมื่อวันพฤหัสแหละอะเราได้คุยกันใหม่ เราก็ได้คุยกันว่าเฮ้ยเลิกเลิกถามคำถามว่าทำไม นั่นเหมือนกับโยนความรับผิดชอบไปให้คนอื่นทั้งทั้งที่เราเป็นคนกระทำแต่เรากลับโยนความรับผิดชอบออกไปเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคือเราไม่รับผิดชอบมันเหมือนกับการวาดลายเส้นล่ะค่ะถ้ามันเส้นไม่ตรง เราจะไปถามว่าเฮ้ยทำไมเส้นมันไม่ตรง เพราะเราวอกแวกหรือเปล่ามันก็จะน้อมเข้ามาในสู่สู่ของการลงมือทำบางอย่างมันจะเห็นผล เมื่อเราถามออกไปมันก็จะเห็นผลพอเห็นผลปุ๊บมันก็จะรู้ว่าเหตุมันเกิดมาจากอะไรเหตุมันก็เกิดมาจากตัวเรานี่แหละเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องน้อมรับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกๆการกระทำของเรานั่นมันคือเรื่องที่เกิดขึ้น อืม กำลังสงสัยว่าภาพนี้คือภาพอะไร <laughs> เออก็เลย ไม่ว่าเราจะทำ dotting ไม่ว่าเราจะทำลายเส้นหรือทำ rangoli ที่เป็นการระบายสีไปด้วยนะ อ่าล้วนแล้วแต่ฝึกเราค่ะให้เราเกิดการยอมรับตัวเราเองค่ะเกิดการยอมรับตัวเราเองไม่ว่าเราวาดเส้นแบบไหนไม่ได้ดั่งใจแบบไหนล้วนแล้วแต่เกิดมาจากตัวเราทั้งสิ้นเมื่อเรายอมรับค่ะเราก็จะมีทางไปของเราเพราะฉะนั้นนั่นคือเกิดการยอมรับตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมารับผิดชอบตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเกิดมาจากการกระทำของเราเหตุมันเกิดจากเราใช่ไหมลองกลับมาถามตัวเราเองดูนะคะว่าเหตุมันเกิดมาจากเราหรือเปล่าอย่างเช่น เออเราถามเอ๊ะทำไมเขาไม่ยอมเลิก เลิกกวนเลิกก่อกวนเราหรือว่า ทำไมเรื่องมันไม่ยอมจบสักทีเพราะเราไม่จบหรือเปล่าเพราะใจเรายังคอยดึงดูดเฮ้ยกลับมาสิกลับมาสิเราก็ล่อเป้าเขาตลอดเวลาอันนี้เออก็จริงเนาะเราเรียกว่าอะไรอะเราน้อมนำเขากลับมาหาเราตลอดเวลาเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ผิดเราไม่มีความรับผิดชอบกับสิ่งนั้นเราก็เลยอ่ะเธอกลับมาสิกลับมา <laughs> เพราะเราไม่ยอมรับพอไม่ยอมรับมันก็ไม่จบมันก็ไม่ได้รับผิดชอบตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่จบสักทีค่ะเรื่องมันก็เลยพัวพันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเราหาต้นมันไม่เจอ หาต้นไม่เจอมันก็เลยไม่จบมันก็วนอยู่อย่างนั้นแหละมันก็เป็นวัฏจักรของมันไปที่เราจะวนวนแล้ววนนี่มันเป็นเรื่องอยู่ในอ่างเลยค่ะจริงๆนะมันเป็นเรื่องอยู่ในอ่างเลยที่แบบว่าน้ำมันวนอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่มีทางออกมันไม่เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าสู่ฝั่งแล้วก็คลื่นออกไปสลายหายไปเพราะเราไม่ยอมให้มันสลายหายไปสักทีนึงเพราะเราไม่รับผิดชอบมันเราไม่รู้ว่า เรียกว่าอาจจะเกิดจากความไม่รู้ของเราด้วยว่าเราไม่ได้รับผิดชอบมัน เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อตลอดเวลาเราถูกกระทำนะเราถูกกระทำแบบนี้นะเธอเธอนั่นแหละผิดทำไมเธอต้องว่าฉันเออทำไมเธอต้องว่าฉันไอ้ฉันไม่ผิดแต่การที่เราถามว่าทำไมปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เราไม่ได้พิจารณาตัวเองเนาะเราไปพิจารณาจากคำพูดเขาว่าเราเป็นเหยื่อเราถูกกระทำอุ๊ยโคตรน่าสงสารเลยฉันนี่ <laughs> ตัดสินตัวเองอีกว่าเฮ้ยฉันน่ะโคตรน่าสงสารเลยฉันถูกเขากระทำ เออเพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะเราก็ตัดสินอย่างที่ครูผึ้งบอกเสมอว่าการวาดภาพ การวาดภาพมันดาร่าหรือการระบายสีมันดาร่าหรือการทำ dotting มันไม่มีคำว่าสวยหรือไม่สวยค่ะมันมีแต่เราได้ลงมือทำแล้วเกิดการเรียนรู้วันนี้ก็มีการ coaching ไปนิดหน่อยในกลุ่มว่า เออเราก้าวข้ามในลายเส้นที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตรงมันไม่ได้ดั่งใจเราแบบไหน อ่า มันไม่ใช่แค่เพียงว่าเราปล่อยปละละเลยเออช่างหัวมันก็ลากไปแล้วช่างหัวมันแล้วก็ข้ามไปมันก็ไม่จบมันก็จะเกิดความรู้สึกดึงความรู้สึกแบบนี้ค่ะกลับมาเรื่อยๆเราก็จะอ้างว่าอ่ะอย่างครูผึ้งก็บอกนะครูผึ้งก็สายตาไม่ดีครูผึ้งยังไม่ได้พูดนะ <laughs> แต่ครูผึ้งก็บอกได้ว่า อ่า ครูผึ้งก็มีปัญหาเรื่องสายตาเหมือนกันแต่ครูผึ้งก็รู้สึกว่าเราสามารถกำหนดได้ด้วยหัวใจเราบางเส้นครูผึ้งก็ลากเบี้ยวนะแต่ครูผึ้งก็ยอมรับมันว่าเออเบี้ยวก็คือเบี้ยว เพราะเราอะจิตเราว่า จิตเราไม่อยู่ไปไปปากกาจริงๆเนาะมันก็ปุ๊บเร็วไปด้วยมันเป็นความเคยชินเร็วไปด้วยปุ๊บเฮ้ยไปแล้วอะ <laughs> ก็เห็นกลับมารู้อ๋อเราหายไปในจังหวะนั้นเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะมันเป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวของวินาทีเองค่ะ แค่เศษเสี้ยวของวินาทีจริงๆนะแล้วมันก็เผลอไผลได้มันเผลอไผลได้ก็แค่กลับมายอมรับว่าเออเธอเผลอไผลได้นะเธอไม่ได้มีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลานะก็ให้อภัยตัวเองมันจะเกิดกระบวนการขึ้นมาโดยอัตโนมัติของมันแต่ด้วยความปกติคือเราเคยชินค่ะเคยเป็นไหมว่าเราเคยชินกับบางสิ่งบางอย่างเราจะทำมันอย่างรวดเร็วมากเลยพอทำมันรวดเร็วปุ๊บอะค่ะมันก็เกิดความการละเลยมันถึงต้องทำ challenge ตัวเองบ่อยๆค่ะทำ challenge ตัวเองหมายถึงว่าทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำค่ะเราจะเติบโตกับสิ่งที่เราไม่เคยทำให้ ถ้าเราอยากผ่อนคลายนะครูผึ้งจะพูดเสมอถ้าเราอยากผ่อนคลายอ่ะให้เราทำอะไรที่ตามใจเราให้ทำอะไรที่ตามใจเราแต่ถ้าหากเราอยากเรียนรู้และเติบโตนะคะต้องทำอะไรที่แปลกใหม่และท้าทายที่เราไม่เคยทำทำแล้วเรารู้สึกอึดอัดเล็กน้อยทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่คุ้นชินอันนี้ค่ะเราจะใส่ใจมันลงไปแล้วรับผิดชอบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผลมันเกิดขึ้นอะไรเนี่ย เราก็จะไปหาข้อมูลหาหนทางกลับมาให้เราได้ลงมือทำมันอย่างแท้จริงแล้วอยู่กับมันอย่างแท้จริงและรับผิดชอบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆลองสังเกตดูค่ะอะไรที่เราเคยชินบางครั้งเราทำมันอย่างรวดเร็วแล้วก็ ละเลยว่าตอนนี้ครูผึ้งรู้ว่าครูผึ้งลากเส้นได้ตรงมากแค่บอกว่าให้ระลึกรู้กำหนดว่าเฮ้ยฉันจะลากเส้นจากจุดนี้ไปจุดนี้ด้วยเส้นโค้งครูผึ้งก็จะลากเร็วมาก ไม่ทันตัวเองค่ะไม่ทันตัวเองอันนี้ยอมรับเห็นไหมมันต้องเกิดการยอมรับก่อนว่าเออฉันไม่ทันตัวเองไม่เท่าทันตัวเองด้วยความเคยชินว่าอ่ะลากไปปึ้งอ่าจบค่ะจบเลย ตรงไหมตรงค่ะ จะบอกว่าตรงค่ะ ได้โค้งค่ะได้สัดส่วนค่ะแต่พอจิตแวบปุ๊บเฮ้ยทำไมมันเบี้ยววะอ่าก็มีค่ะเห็นไหมก็จะถามคำถามทำไมพอถามคำถามทำไมอ้าวเฮ้ยกลับมาที่ตัวเราเองรอบนึงอืม เธอเผลอเนาะ <laughs> เธอไม่รับผิดชอบเธอเลยว่าเธอไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ปัจจุบันขณะไม่ได้อยู่กับการวาดแล้วนะอืม บอกว่า ไป ไป เดินทางครั้งนี้ค่ะมีอยู่วันหนึ่งครูเพิ่งตื่นมาตีสามวาดอยู่สองชั่วโมง วาดภาพอยู่สองชั่วโมงคือภาพนี้ นี่ภาพนี้ ภาพนี้วาดอยู่สองชั่วโมงเลยนะคะ ตั้งแต่ตีสามจนถึงตีห้าค่ะอืมตีห้าครึ่งด้วยมั้งเออใช่วาดถึงตีห้าครึ่งด้วยตั้งแต่ตีสามนะคะถึงตีห้าครึ่ง จะเห็นว่ามันมีลายเส้นที่เรารู้ว่าอ้าวเฮ้ย มันไปซะแล้ว แต่อยู่กับความสงบจริงๆถามว่าสงบไหมสงบค่ะ ท่านนี้ถามว่าอยู่กับความสงบไหมสงบมาก มันเป็นเวลาที่เอ๊ะทุกคนแปลกใจทำไมเราตื่นมาตั้งแต่ตีสามมาวาดภาพนี้เออ แล้วเราก็วาดออกมาไม่มีความง่วงสักนิดนึงค่ะแล้วมีพลังอยู่กับตัวเองได้ด้วย แต่ก็เห็นตัวเองว่ามันมีบางเส้นมีบางสิ่งที่เราไม่ชอบก็มีหงุดหงิดก็มี ก็เห็นตัวเองไปเรื่อยๆมันได้เรียนรู้กับตัวเองแล้วมีอะไรบางอย่างที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำ อันนี้มีนะเพราะครูผึ้งจะไม่เคยทำข้างในแบบนี้มาก่อน อันนี้เป็นครั้งแรก ที่ทำแบบนี้อยู่ดีก็อยากทำแบบนี้ก็ลองทำค่ะมันเป็นอะไรใหม่ๆที่เราลองมือลงมือทำเมื่อเราไม่ยอมเราจะไม่ เรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะไม่ได้ผ่านทะลุบางอย่างที่มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะนั่นเองเพราะนั้นนั่นคือสิ่งหนึ่งค่ะที่เราจะได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆเราต้องหาอะไรใหม่ๆ challenge ตัวเองค่ะเมื่อนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกถึงความเคยชินที่ เรียกว่า ความเคยชินอ่ะมันทำให้เราละเลยบางอย่างเราไม่เห็นตัวเองอย่างภาพ dotting อันนี้จะบอกว่า มีน้องพีมค่ะ suggest ว่าอ่าโกทำอันนี้ด้วยสีเออแล้วใช้สีนี้นะเห็นไหมว่าอ่ะเราก็รับฟังแล้วก็ทำตามเขาค่ะเขาก็เดินเข้ามาบอกว่าโกมันต้องมีอันนี้ด้วยนะอ่ะทำใช้สีน้ำเงินนะอ่ะเราถ้าเราไม่เกิดการยอมรับเราก็จะไม่ทำเราก็จะเพิกเฉยกับเขาเขากลับมาพูดกับครูผึ้งสองรอบก็เลยเออได้สิเราก็ลงมือทำแค่นั้นเองแล้วทำออกมาอ๋อมันก็สวยงามมันก็สวยงามตามแบบของเขาเพียงเรายอมรับค่ะครูผึ้งก็ซักเขา suggest ครูผึ้งครูผึ้งก็ทำตามเขา ให้คำแนะนำมาค่ะ เท่านั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เห็นไหมคะ เพียงเรายอมรับ รับฟัง รับฟัง คนรอบข้าง แล้วพิจารณาใคร่ครวญ สิ่งสำคัญคือเราต้องใคร่ครวญตัวเราเองค่ะว่าวันนี้เราโยนความรับผิดชอบออกไปที่ไหน หรือเรารับผิดชอบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ ถ้าวันนี้เรากลับมารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าเราผ่าน เราไว้วางใจตัวเอง เราผ่านการยอมรับตัวเองในทุกๆด้าน ไม่ว่ามันจะเป็นด้านดี ด้านไม่ดี เราก็ยอมรับตัวเราเองเช่นกันค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญที่ทำไมเราถึงต้องกลับมายอมรับตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องกลับมารับผิดชอบตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคือต้นเหตุค่ะ ต้นเหตุของสิ่งที่เราดึงดูดมันมาทั้งหมดเลย มันเราคือต้นเหตุมันจริงๆ ถ้าเรายอมรับว่านี่คือเราคือต้นเหตุ เราจะเห็นว่าเหตุมันเกิดจากการ ที่เราคิด ที่เราทำ แล้วเรารับผิดชอบมัน มันจะเกิด พอเรารับผิดชอบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันจะเห็นการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดการตื่นรู้ เออจริงว่ะ มันจะ มันจะตื่นรู้ตื่นโพ่งอะค่ะ ขึ้นมาด้วยตัวเราเองว่า เออ จริงด้วย เราละเลยตรงนี้ไปแฮะ เฮ้ย จริงด้วย เรานี่เองที่คิดไม่รอบ มองไม่รอบ มองในมุมของเราเพียงฝ่ายเดียว เราอาจจะไม่ได้ไปมองในมุมของคนอื่นเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราเปิดใจมากขึ้น ใจเราก็ขยายมากขึ้นในการรับฟังผู้คนมากขึ้น มันมีผลพวงกลับมามากมายเลยค่ะ กับสิ่งที่เรากำลังน้อมลงไปรับผิดชอบตัวเราเอง แล้วครูผึ้งก็เอามาเชื่อมสัมพันธ์กับการลงมือทำในมันดาร่า เพื่อให้เห็นสะท้อนตัวครูผึ้งออกมา ครูและครูผึ้งก็เชื่อว่าทุกๆคนที่ได้เรียนการวาดมันดาร่า กับครูผึ้ง จะได้เห็นและสะท้อนตัวเองออกมาด้วยเช่นกันว่าเฮ้ยตอนนี้เราเกิดสภาวะอะไร เราได้สังเกตอะไรในตัวเราเอง เราได้รับผิดชอบการเป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า กับการที่เราลงมือทำเราได้สังเกตตัวเองอย่างละเอียดไหม นั่นคืออีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เราจะได้รับจากการวาดมันดาร่า การลงมือทำมันดาร่า เชื่อเถอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงมือทำ มันได้รับผลลัพธ์แน่นอนค่ะ ไม่ว่าทางด้านใดด้านหนึ่ง คุณจะได้รับเรื่องสมาธิเรื่อง จิตสงบนั้นได้แน่นอน แต่มันจะได้เห็นสะท้อนตัวตนของเราออกมาว่าอ่าตัวนี้แหละที่เรายังไม่ยอมรับตัวเรา เรายังมีความหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ แต่เราอาจจะกดทับมันไว้ แล้วพอเรามาเห็นในลายเส้นว่าเราหงุดหงิด แล้วมันก็หงุดหงิดทุกครั้งเลย ทำไมไม่ได้ดั่งใจสักทีนึง ทำไมเรามีปัญหากับภาพนี้ ทำไมเราอึดอัด ก็เรายังไม่ยอมรับไง เมื่อไหร่ที่เรายอมรับ มันก็จะผ่านไป มันก็จะผ่านได้ แล้วมันจะกลับมายอมรับ มันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลายนั้นอีก กับลายเส้นนั้น เราจะยอมรับทุกๆอย่างที่มันเป็น จะบอกว่าครูผึ้งก็ใช้ลายไม่เยอะนะลายเส้นตรงเส้นโค้งเส้นขดหอยเส้นอะไรครูผึ้งใช้ลายไม่เยอะค่ะแต่ครูผึ้งได้สังเกตว่าแม้แต่ครูผึ้งจะเลียนแบบภาพตัวเองอ่ะให้ทำออกมาอย่างนั้นก๊อปปี้ภาพตัวเองยังทำไม่ได้นะตอนนี้นะยังทำไม่ได้เลยแต่ว่ามันจะมี generate ลายใหม่สร้างลายใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆสิ่งหนึ่งเมื่อเราเกิดลงมือทำอะค่ะเราจะเห็นทางไปของเขามันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไร creativity ความคิดสร้างสรรค์มันจะสร้างสรรค์ภาพออกมาได้ใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เชื่อลองดูค่ะคุณจะไม่ได้ทำอยู่กับที่แน่นอนแค่เพียงคุณสังเกตลาย แล้วทำปล่อยมือไปตามใจอย่างอิสระรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันยอมรับไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันยอมรับตัวฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลงมือทำไม่ว่าอะไรเราจะไม่ตำหนิตัวเองเลยเราจะยอมรับเขา เราจะยอมรับเขาด้วยหัวใจเราอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยหัวใจแบบศิโรราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าภาพมันจะออกมาแบบไหนเราก็จะยอมรับมัน แค่ลากเส้นจริงๆค่ะแล้วเราไม่ได้ร่างด้วยดินสอก่อนเนอะเราวาดอาจจะร่างโครงแบ่งเขตพื้นที่ด้วยดินสอก็จริงแต่ของครูผึ้งครูผึ้งจะให้ลงปากกาเลยในการลากลายเส้นมันจะแสดงถึงความกล้าหาญเลยมันจะแสดงถึงความกล้าหาญจริงๆค่ะว่าคุณกล้าหาญที่จะลากเส้นจากจุดนี้ไปจุดนี้ แล้วเมื่อมันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการลากคุณจะสังเกตเห็นตัวเองอย่างครูผึ้งเห็นตัวเองอย่างบอกเลยว่าตอนนี้ใช้ความเคยชินมากเห็นตัวเองเลยว่าชินแล้วไม่ไม่สังเกตตัวเองให้ชัดเจนและละเอียดลงไปมันจะลึกลงไปอีกลึกลงไปอีกและลึกลงไปได้อีก จริงค่ะคุณตุ้มภาพมาเรื่อยๆ เมื่อเราลงมือทำไม่มีทางตันจริงๆค่ะเหมือนชีวิตเราไม่มีทางตันภาพก็ไม่มีทางตันค่ะให้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะวาดอะไรแต่เราอยากวาดอ่ะ มันมีข้างในเขาบอกว่าเขาอ่ะ อยากวาดเราก็ลงมือวาดไปกับเขาอะค่ะอย่างที่ครูเพิ่งบอกตีสามลุกขึ้นมาวาดภาพอ่ะวาดก็วาดวาดก็วาดแล้วภาพมันก็จะเจเนเรตออกมามันก็สร้างออกมาได้ใหม่ ไม่ซ้ำถึงแม้เราจะใช้ลายแบบเดิมเลยนะแต่การวางตำแหน่งการแบ่งพื้นที่ใหม่ การใช้สีทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้อารมณ์มันเปลี่ยนแปลงไปค่ะอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงไปลายเส้นเราก็จะเห็นว่าลายเส้นเราเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยวาดแบบหนึ่งครูผึ้งไปสังเกตจากลายเส้นแรกๆนะครูผึ้งวาดไม่ชนขอบครูผึ้งไม่มีการยับยั้งชั่งใจแต่ตอนนี้ครูผึ้งปาณีตมากขึ้นเห็นเลยว่าลายเส้นครูผึ้งจะใส่ใจให้มันตรง ลากมาจากจุดหนึ่งมาถึงจุดหนึ่งอย่างปาณีต ถึงแม้จะรวดเร็วถึงแม้จะเห็นว่าตัวเองใช้ความเคยชินแต่ครูผึ้งก็ยังหยุด ในที่ที่ควรหยุดและปราณีกับตัวเอง อืมนั่นคือสิ่งที่เราได้ฝึก แล้วมันมี พอมันได้แล้วอะค่ะ มันมีแล้ว มันจะมีเลย มันเป็นแล้ว มันจะเป็นเลย แล้วเราก็ต้องคอยสังเกต สังเกตตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะเห็นการเป็นของเรา แล้วเราจะไม่กล่าวโทษคนอื่น แม้แต่ภาพเราก็จะไม่ตัดสินภาพว่า เฮ้ย ภาพเราไม่ดี ภาพเราไม่สวย จะไม่มีการตัดสินภาพเรา หรือเปรียบเทียบในลูกของเรากับลูกของเพื่อนด้วย เราก็คือตัวเรากลับมารับผิดชอบตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพเนี่ยในการวาดมันดาร่าเราจะไม่ทิ้งภาพ เราจะทำมันให้เสร็จ ไม่ว่าเราขึ้นต้นภาพไว้แบบไหน เราจะทำมันจนสำเร็จจนเสร็จนะคะ เราจะไม่มีการทิ้งภาพ ให้เราวาดภาพมาเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ วาดมาสักจุดหนึ่งก่อน เริ่มมาก่อน อ่ะ สองสาม สองสามช่อมาก่อน อ่ะ ถ้าวันนี้ยังรู้สึกว่ายังไม่พอใจยังทำต่อไม่ได้วางไว้ก่อน แล้วกลับมาทำใหม่ เมื่อไหร่ที่เรายอมรับตัวเองกลับมาทำใหม่ เมื่อไหร่ที่เราจะกลับมารับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากลับมาทำใหม่ เราจะเห็นทางไปค่ะ เราจะเห็นทางไปของเราเรื่อยๆ ใหม่สด และทางที่ดีด้วย เมื่อเรายอมรับตัวเองค่ะ เราจะเห็นทางที่สว่างไสวที่มีให้เราสำหรับปูทางให้เราเดิน เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ชอบมันเท่านั้นเองวันนี้เราอาจจะไม่ชอบมันเพราะเราไม่ยอมรับมัน เราก็ไม่ชอบ แต่เมื่อเราได้ดื่มด่ำและชื่นชมระหว่างทาง และยอมรับตัวเราเองไปเรื่อยๆในระหว่างทาง รับผิดชอบตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างทางที่เราเลือกเดิน เราจะกลับมาเห็นและยอมรับตัวเองสิโรราบกับตัวเอง และลดอัตราการเป็นของตัวเองลง อย่างครูผึ้งบอกได้เลยว่า ถ้าภาพ dotting ภาพนี้ที่ครูผึ้งทำ ครูผึ้งไม่รับฟังน้องพีมก็ได้นะ น้องพีม suggest ให้ทำเป็นวงกลมแล้วใช้สีน้ำเงิน น้องพีมเป็นคน suggest นะ แล้วถ้าหากว่าครูผึ้งอ่ะเมียตา เฮ้ยไม่ทำหรอกเด็ก เด็ก เด็กอย่างเงี้ย เออ แต่ครูผึ้งรับฟังเขานะ อ่ะ เขาบอก เขาเดินมาบอกเนี่ย เราก็รับทำ รับฟังแล้วทำ แล้วก็ถามเขาว่า โอเคหรือยัง อ่า เขาบอก ดีแล้ว <laughs> นี่คือ อ่ะ นี่คือน้องพีมเด็กอายุหกขวบเนาะ ที่อยู่กับครูผึ้ง อ่ะ หลานครูผึ้งเอง นั่นแหละ เขาก็ เขาเขาทำ dotting เขาเริ่ม เขาเริ่มเรียนรู้การทำ dotting มาพร้อมครูผึ้งนะคะ เพียงแต่เขาไม่ค่อยลงมือทำเท่านั้นเอง แต่เขาจะรู้ว่า อ่ะ เราทำ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เขาก็จะเข้ามาดู อยู่เรื่อยๆ เขาวาดมันดาร่าเป็นนะคะ เขาทำ natural mandala ก็เป็นค่ะ <laughs> เป็นทุกอย่างเลยค่ะ เออ เขาคือนักเรียนคนแรก และเรียนไปพร้อมกับครูผึ้งด้วยเช่นกันค่ะนี่ไง เมื่อเราไม่หยุดเรียนรู้ค่ะ เมื่อเราใส่ใจตัวเองค่ะ มันเกิดจากความปราณีตและการใส่ใจตัวเองและยอมรับตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โยนสิ่งที่เรา ทำแล้วไม่ว่าใครจะมาสะท้อนอะไรเราเราไม่โยนมันออกไปนอกตัวเราแต่เรากลับมาพิจารณาตัวเองไม่ได้หมายถึงว่าเรากล่าวโทษตัวเองนะคะหรือตำหนิตัวเองนะ ให้เรากลับมาพิจารณาแล้วยอมรับตัวเราเองเรามีได้ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเป็นได้หมดเลย เป็นได้หมดเลยก็แค่ยอมรับตัวตนของเรารับผิดชอบการเป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเท่านี้เองค่ะวันนี้เอามาฝากเรื่องของการกลับมารับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหยุดถามคำถามว่าทำไม หยุดพูดคำว่าทำไมเฮ้ยมันดีมากเลยนะ มันอาจจะเป็นคำคำถามที่เรารู้สึกว่าเราจะได้คำตอบบางอย่าง แต่ในตัวเองหรือเปล่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้เรากำลังยอมรับตัวเราเองหรือเปล่ากลับมาย้อนถามตัวเองให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเราเกิดกระบวนการยอมรับตัวเองมากน้อยแค่ไหนค่ะ เอาละวันนี้ครูผึ้งเอามาฝากค่ะแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์นี้จันทร์อังคารพุธครูผึ้งมี Mandala Talk สุดฟินรุ่นเก้านะคะแล้ววันที่สิบแปดนะคะตอนนี้ครูผึ้งยังมีเปิดรับสมัครของวันที่สิบแปดอยู่นะคะของ Mandala Talk สุดฟินค่ะที่เราจะมี onsite กันนะคะที่ Craft Time ค่ะถ้าใครสนใจลงทะเบียนได้ inbox มานะคะมาคุยกันค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกๆการติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปและทุกๆกำลังใจที่เข้ามามอบให้ครูผึ้งวันนี้นะคะขอให้ทานข้าวให้อร่อยและมีความสุขกับการได้ทานข้าวได้อยู่กับครอบครัวและได้อยู่กับตัวเองกับการยอมรับตัวเองและรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณตุ้มขอบคุณค่ะทุกคน